ท่านนับถือเคารพไฟอย่างนั้นเหรอผู้ทรงพรต
ถูกแล้ว ในกุฏิที่อยู่ของสัญญาสี จะต้องมีไฟกองหนึ่งลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา
เรียกว่าบูชาเป็นประจำ
ถูกของท่าน สัญญาสีจะต้องบูชาไฟเป็นประจำ โดยการเอาเนยน้ำมันไม้จันทน์ และของหอมต่างๆใส่เข้าไปในไฟนั้น
ไฟนั้นมีความสำคัญยังไง จึงต้องบำรุงบำเรอด้วยความเอาใจใส่เช่นนั้น
โอ้สำคัญมาทีเดียว ไฟเป็นพลังงานของจักรวาล เป็นตัวแทนของพระสุริยเทพบนแผ่นดิน เป็นคุณลักษณะอันสำคัญของเทพเจ้า ผู้ใดได้บำรุงบำเรอไฟ ก็เท่ากับได้บำรุงบำเรอเทพเจ้า
เอาละท่านผู้ทรงพรต ข้าพเจ้าได้ถามท่านถึงข้อปฏิบัติทางกายมามากพอสมควรแล้ว ต่อไปนี้อยากจะถามท่าน ถึงข้อปฏิบัติทางจิตใจบ้าง ในด้านจิตใจท่านปฏิบัติอย่างไรบ้าง
ในด้านจิตใจ สัญญาสีมุ่งที่จะนำอัตมันของตน เข้ารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับวิญญาณสากล แต่การที่จะนำวิญญาณสากลนั้น ไม่ใช่ทำได้ง่าย
เพราะอะไร
ๆวิญญาณของมนุษย์ เป็นวิญญาณไม่บริสุทธิ์ ถูกห่อหุ้มไว้อย่างหนาแน่นด้วยกิเลสต่างๆ
แล้วทำยังไง
ต้องอาศัยการปฏิบัติตามหลักโยคะอย่างเคร่งครัด เป็นเวลานาน บางทีชาตินี้ทั้งชาติอาจจะไม่สำเร็จ
แล้วทำยังไงล่ะ
ก็ต้องปฏิบัติสืบต่อกันไปนับเป็นร้อยๆพันๆชาติ
ถ้าปฏิบัติติดต่อกันไม่หยุด จะมีอะไรเกิดขึ้น
วิญญาณจะผ่านขั้นต่างๆสี่ขั้น ขั้นแรกเรียกว่าสาโลกยะ ในขั้นนี้ วิญญาณของเราจะเข้าไปอยู่ในโลกเดียวกับวิญญาณสากล ถ้าปฏิบัติต่อไปอีก ก็จะบรรลุถึงขั้นที่สอง เรียกว่าสามีปยะ
ขั้นนี้เป็นยังไงล่ะ
ขั้นนี้วิญญาณจะเข้าใกล้ชิดวิญญาณสากลยิ่งขึ้น เราจะมีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดขึ้น มองเห็นวิญญาณสากลได้ชัดเจนขึ้น เมื่อเราปฏิบัติต่อไปอีก วิญญาณของเราก็จะก้าวไปสู่ขั้นที่สาม เรียกว่า สารปยะ
ขั้นนี้เป็นยังไง
รูปร่างลักษณะใกล้เคียงกับวิญญาณสากล ปฏิบัติต่อไปอีก วิญญาณก็จะเข้าถึงระยะที่สี่ ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย เรียกว่าสายุชยะ คือบริสุทธิ์สะอาดเต็มที่ เข้ารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับวิญญาณสากล ไม่มีวันจะแยกออกมาเวียนว่ายตายเกิด เสวยทุกข์สุขอีกต่อไป แต่การที่จะบรรลุถึงขั้นที่สี่นี้ ไม่ใช่ของง่ายๆอย่างที่ข้าพเจ้าพูดมาแล้ว เพราะวิญญาณของเราน่ะไม่บริสุทธิ์ ต้องชำระโดยการปฏิบัติโยคะ หลายชั้นหลายเชิง ถ้าจะเปรียบก็เหมือนทองคำเจืออยู่ในโลหะต่างๆ5 ชนิด การที่จะแยกเอาทองคำบริสุทธิ์ออกได้นั้น จะต้องนำไปหลอมขับไล่โลหะ ที่ไม่พึงประสงค์ออก เมื่อเปรียบเสมือนการทำนมใสอันบริสุทธิ์จากนม จะต้องมีการหุงต้มหลายครั้ง
ข้อปฏิบัติทางจิตใจในลัทธิของท่านเนี่ย นับว่ามีเหตุผลน่าฟังมากทีเดียว ท่านบอกว่าการที่จะนำวิญญาณผ่านระยะต่างๆเข้าสู่วิญญาณสากลนั้น จะต้องอาศัยการปฏิบัติตามหลักโยคะ แต่ท่านยังไม่ได้อธิบายให้ข้าพเจ้าฟังเลย ว่าการปฏิบัติโยคะนั้นจะต้องทำยังไงบ้าง
ให้ข้าพเจ้าพักเหนื่อยสักครู่ก่อนเถอะนะ ท่านสาคยบุตร
อย่าร้องไห้เศร้าโศกไปเลยลูก คนเราเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครหนีความตายไปได้พ้น นอกจากจะช้าหรือเร็วเท่านั้น นิ่งเถอะลูก
ความตายเป็นของธรรมดา ยิ่งสามีของเจ้าแก่กว่าเจ้าตั้งเยอะตั้งแยะ สมควรอย่างยิ่งแล้วที่จะตาย จะต้องร้องไห้เศร้าโศกทำไม เสียดายกับผัวแก่มากเลย
ข้าพเจ้าไม่ได้เสียดายผัวแก่ ตอนแต่งงานข้าพเจ้าก็ไม่ได้รักผัวอยู่แล้ว แต่ถูกพ่อแม่บังคับหลอกถึงได้แต่ง
ก็เขาเป็นเศรษฐีให้ความสุขแก่เจ้าอย่างมากมายนะ
สุขกายใจไม่มีความสุขเลยสักนิดเดียว
แต่ที่ยังไงเจ้าเป็นเมียเขา
อย่ามัวโต้เถียงกันอยู่เลย ลูกเตรียมตัวเตรียมใจที่จะทำตามประเพณีเถอะ
ไม่ ข้าพเจ้าไม่ทำ
เจ้าต้องทำ
ผัวตายเจ้าก็ต้องถูกเผาตามผัวไปด้วย
ไม่ข้าพเจ้ายังไม่อยากตายข้าพเจ้ายังไม่อยากตาย
เอาละท่านสากยบุตร ข้าพเจ้าจะเล่าแล้วล่ะ
เชิญท่านผู้ทรงพรต
โยคะมีหลายประเภท เรียกชื่อต่างๆกัน แต่โยคะที่มีอำนาจในการกำจัดบาปอกุศล ได้อย่างชะงัด เรียกชื่อว่าอัฏฐโยคะ หรือโยคะแปดประการ บาปใดๆก็ตามที่บุคคลกระทำ แม้จะเป็นบาปร้ายแรง ไม่ว่าจะฆ่าพราหมณ์หรือโค การขโมยเงินทอง การดื่มน้ำเมา การล่วงละเมิดในปัญญาของครู การฆ่าบุตรในครรภ์ การหลอกลวงพราหมณ์ การทำลายคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพราหมณ์ สามารถลบล้างออกได้ ด้วยการปฏิบัติอัฏฐโยคะ
ผู้ที่จะปฏิบัติอัฏฐโยคะจะต้องทำยังไงล่ะ
ก่อนอื่นจะต้องอดอาหาร ติดต่อกันเป็นเวลา3 วัน แล้วไปยังเทวาลัยหรือป่าช้า หรือใต้ต้นพิงวา เมื่อเลือกที่อันเหมาะสมได้แล้วจะต้องล้างบาปด้วยน้ำตามพิธี แล้วเอาสีเขียวจุดบนหน้าผาก ต่อจากนั้น เอาศีรษะตั้งบนพื้นดิน ชี้เท้าทั้งสองขึ้นไปบนอากาศ ขณะที่อยู่ในท่านี้ ต้องกระทำปราณยามะ
ปราณยามะคืออะไรล่ะ
เอามือปิดรูจมูกข้างหนึ่งไว้ หายใจเข้าทางรูจมูกที่เปิดอยู่ เสร็จแล้วเอามือปิดจมูกด้านนั้น แล้วหายใจออกแรงๆทางรูจมูกอีกข้างหนึ่ง ทำอย่างนี้สลับกันไป6 ครั้ง ขณะที่หายใจออก ต้องสวดคาถาว่า ปราสาทเอ๋ย ท่านผู้เป็นเทพธิดา ตัวบาปอาศัยอยู่ที่ท่าน จงออกมาณบัดนี้ ตัวบาปดังกล่าว อาศัยอยู่ในปราสาท ซึ่งอยู่ภายในกะโหลกศีรษะด้านซ้าย มันจะถูกขับออกโดยวิธีปราณยามะ เมื่อมันออกมาแล้วจะต้องเอาล้างในน้ำอุ่น แล้วให้การบูชา จากนั้น นำปราสาทที่สะอาดบริสุทธิ์แล้ว กลับคืนสู่ที่เดิม โดยการหายใจเข้ายาวๆทางรูจมูกด้านขวา พร้อมด้วยสวดคาถาว่า ข้าแต่เทพธิดาผู้ทรงศักดิ์ บัดนี้ท่านบริสุทธิ์จากบาปแล้ว ท่านเป็นมารดาของโลก ข้าพเจ้าได้ทำการบูชาแก่ท่านแล้ว ขอเชิญท่านกลับคืนสู่ที่อยู่เดิมของท่านเถิด
น่าสนใจมาก ท่านผู้ทรงพรต ข้าแต่ท่านผู้ทรงพรต ข้าพเจ้าได้ฟังท่านบรรยายมาตั้งแต่ต้น รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างก็คล้ายคลึงกับลัทธิของเรา แต่บางอย่างแตกต่างกันมากทีเดียว ถ้าท่านไม่รังเกียจที่จะฟังลัทธิของเรา ข้าพเจ้าก็พร้อมที่จะเล่าให้ฟัง
ไม่รังเกียจเลยท่านสากยบุตร ก็เพราะอยากฟังลัทธิของท่านนี่แหละ ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ติดตามมา สนทนากับท่านถึงที่นี่ไง ท่านเล่าไปเถอะ
ก่อนอื่น ข้าพเจ้าต้องขอออกตัวซะก่อนว่า ข้าพเจ้าเองก็ยังมีความรู้ในธรรมวินัยของพระบรมศาสดาน้อย คงไม่สามารถให้ท่านฟังอย่างละเอียดได้ อีกอย่างข้าพเจ้าไม่สันทัดในการบรรยาย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านประสงค์อยากรู้อะไรก็ถามมาดีกว่า ข้าพเจ้าจะได้วิสัชนาเป็นข้อๆไป
ดีเหมือนกัน ข้าพเจ้าขอถามปัญหาแรกเลยทีเดียว จุดมุ่งหมายสูงสุดในลัทธิของท่านคืออะไร
จุดมุ่งหมายสูงสุดในพระธรรมวินัย ของพระบรมศาสดาก็คือความดับทุกข์ พร้อมด้วยเหตุของความทุกข์โดยไม่มีส่วนเหลือ
เท่านั้นเองนะ หรือว่ามีอะไรอย่างอื่นอีก
เท่านั้นเองไม่มีอะไรอีก
ความดับทุกข์
ถูกแล้ว
ท่านมีวิธีการดับทุกข์อย่างไรบ้าง
ก่อนจะรู้วิธีดับทุกข์ ท่านจะต้องรู้ต้นเหตุให้เกิดทุกข์ซะก่อน เพราะการดับทุกข์นั้น ไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ แต่ดับที่ต้นเหตุของทุกข์ เมื่อดับเหตุได้แล้ว ตัวทุกข์ก็จะดับไปเอง เหตุของความทุกข์มีอยู่สองอย่าง
อะไรบ้างท่านสากยบุตร
ตัวที่เป็นต้นเหตุจริงๆเรียกว่าอวิชชา ความไม่รู้ความโง่ เพราะความไม่รู้ ไม่รู้ความจริง จึงเกิดมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดไปจากความจริง เพราะเห็นผิดจึงเกิดโมหะความหลง เพราะหลง จึงเกิดความอยากคือตัณหา เพราะความอยากจึงเกิดการดิ้นรน ทั้งในทางกุศลและทางเป็นอกุศล เพราะความดิ้นรนจึงเกิดการยึดถือ เพราะมีการยึดถือทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้น นี่คือสายของความทุกข์ ที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้
เพราะไม่รู้จึงเห็นผิด เพราะเห็นผิดจึงหลง เพราะหลงจึงอยาก เพราะอยากจึงดิ้นรน เพราะดิ้นรนจึงยึด เพราะยึดจึงเกิดทุกข์ เป็นวิธีที่มีเหตุผลมากทีเดียวท่านสมณะ แต่รู้สึกว่าลึกซึ้ง ยากจะเข้าใจได้โดยง่าย ข้าพเจ้าใคร่ขอถามต่อไปว่าที่ว่าไม่รู้นั่นน่ะคืออย่างไร ไม่รู้อะไร
ไม่รู้ความจริงนะสิท่านผู้ทรงพรต
ไม่รู้ความจริง
ไม่รู้ความจริงของตนเอง ไม่รู้ความจริงของคนอื่นสัตว์อื่น ไม่รู้ความจริงของโลก เมื่อไม่รู้ความจริงก็เข้าใจผิด เห็นผิดและหลงเข้าใจว่ามีตัวมีตน มีเรามีเขา มีสัตว์มีบุคคลมีทรัพย์มียศมีเกียรติมีสวยมีงาม เมื่อหลงว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ก็เกิดความอยาก อยากเกิดอยากเป็นอยากมีอยากได้ เมื่อเกิดความอยากก็สร้างขึ้นทำขึ้นแสวงหา ต่อสู้ดิ้นรนทุกวิถีทาง ทั้งทางดีทางชั่ว เมื่อได้มีได้เป็นแล้วก็ยึดไว้ เมื่อยึดไว้ไม่ได้ก็เกิดความทุกข์
ต่อไปท่านสากยบุตร
ข้าพเจ้าจะเปรียบให้ท่านฟังเรื่องหนึ่ง มีบุรุษผู้หนึ่งเดินทางเข้าไปในป่า ซึ่งในป่านั้นมีนางยักษินีอาศัยอยู่ เมื่อนางยักษินีเห็นบุรุษนั้นก็เกิดความกระหาย อยากจะจับกินเป็นอาหาร แต่ครั้นจะจับกินเลยทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่ดี จึงแปลงเป็นหญิงสาวรูปร่างสวยโสภา ยืนอยู่ริมทางด้วยอาการยั่วยวน
ท่านจะไปไหน
ข้าพเจ้าจะไปธุระต้องเดินทางผ่านทางนี้ นางเป็นใครอ่ะ ทำไมมันยืนอยู่ที่นี่คนเดียว
บ้านของข้าพเจ้าอยู่แถวนี้ นู่นหลังต้นไม้นี้ไปก็ถึงบ้านข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ามาเดินเล่นแถวนี้บ่อยๆดูท่าทางท่านจะเหน็ดเหนื่อยมากถ้าท่านไม่รังเกียจไปพักบ้านของข้าพเจ้าก่อนพอหายเหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อไป
จะไม่เป็นการน่าเกลียดไปหรอกเหรอ ที่ข้าพเจ้าจะไปบ้านนาง
ข้าพเจ้าอยู่คนเดียว
ชาวบ้านอาจจะว่าเอาได้นะ
บ้านข้าพเจ้าอยู่โดดเดี่ยวไม่มีชาวบ้านที่ไหนอีก
นางอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเปลี่ยวเช่นนี้ ไม่กลัวหรอกเหรอ
ข้าพเจ้าชินแล้วขอเชิญท่าน
เมื่อนางไม่รังเกียจ ข้าพเจ้าก็ยินดีรับเชิญ
ฝ่ายบุรุษนั้น ไม่รู้ว่าสตรีนั้นคือนางยักษินี เข้าใจผิดคิดว่าเป็นหญิงสาวธรรมดา ก็เกิดความหลงไหล อยากได้หญิงสาวคนนั้นเป็นกำลัง ก็เพราะความอยากนั่นแหละเขาจึงไปกับหญิงสาวจนถึงปราสาท และได้อยู่ร่วมกับหญิงสาวในปราสาทนั้น เขาเกิดความยึดว่าหญิงสาวนั้นเป็นภรรยาของเขา ปราสาทนั้นเป็นบ้านของเขา แต่แล้ววันหนึ่ง หญิงสาวนั้นก็กลับเพศเป็นนางยักษินีตามเดิม จับชายคนนั้นกินเป็นอาหาร ก่อนตายชายคนนั้นได้อุทานออกมาว่า เพราะเราไม่รู้ความจริง จึงได้หลงรักนางยักษินี อยากได้นางเป็นภรรยา ตามนางมาจนอยู่ด้วยกัน แล้วก็หลงยึดเป็นภรรยา จึงต้องประสบกับความพินาศ ท่านผู้บำเพ็ญโยคะ บุรุษหลงรักนางยักษินีประสบเคราะห์กรรมอันน่าสมเพชเช่นใด มนุษย์ในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะอวิชชา มนุษย์จึงเข้าใจผิดว่าชีวิตนี้แสนจะหวาน จึงยึดความอภิรมย์ในกามคุณห้า แสวงหาและหลงยึดในกามคุณห้า แต่วาระสุดท้ายก็ต้องประสบกับการเวียนว่ายตายเกิดอันไม่รู้จักสิ้นสุดในวัฏสงสาร นี่คือตัวทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ หวังว่าท่านคงจะพอเข้าใจ
อุปมาของท่าน ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาทีเดียวท่านสมณะ ถ้าอย่างนั้น ตัวเราก็ดี คนอื่นก็ดี สิ่งต่างๆที่เราพบเห็นอยู่ก็ดี ก็ไม่ใช่ของจริงนะสิ
เป็นความจริงเหมือนกันท่านสัญญาสี จะเป็นความจริงชั่วคราวเป็นความจริงชั้นนอก เป็นความจริงตามที่โลกสมมุติกันขึ้น แต่ไม่ใช่ความจริงแท้ เป็นความจริงที่พระบรมศาสดาของข้าพเจ้าทรงเรียกว่า สมมุติสัจจะ เปรียบเสมือนนางยักษินี ที่อยู่ในรูปของหญิงสาว ความจริงหญิงสาวนั้นก็เป็นความจริงเหมือนกัน แต่ความจริงชั้นนอก ความจริงชั่วคราว ความจริงแท้ก็คือยักษินี
เอาละท่านสมณะ เรื่องนางยักษินีข้าพเจ้าพอจะเข้าใจแล้ว แต่เรื่องคนธรรมดาธรรมดานี่ ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจ ก็เมื่อสัตว์บุคคลที่เป็นเราเป็นเขาดังที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ความจริงแท้แล้ว ความจริงแท้ของบุคคลคืออะไรล่ะ
ความจริงแท้ของบุคคลก็คือ สภาวธรรม
สภาวะธรรมหมายถึงอะไรท่านผู้ทรงศีล
สภาวธรรม คือสิ่งที่ตั้งและเสื่อมสิ้นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีของเราไม่มีของเขา สิ่งทั้งหลายรวมทั้งตัวท่านและตัวข้าพเจ้า เป็นเพียงสภาวธรรม ที่ดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของมันเอง คือเกิดขึ้นเสื่อมลง แล้วดับไปตามหน้าที่ของมัน ไม่มีใครสามารถบังคับบัญชาได้เลย นี่คือความจริงแท้ที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ซึ่งอยู่เบื้องหลังเราเขา ที่เราหลงยึดถืออยู่นี้
มันเป็นเรื่องลึกซึ้งมากท่านสากยบุตร ข้าพเจ้าขอสารภาพตามตรงว่า ทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้ายังไม่สามารถเห็นตามท่านได้
แน่นอนทีเดียวท่านผู้ทรงพรต ความจริงแท้ ย่อมเป็นสิ่งที่เข้าใจยาก เห็นได้ยากเสมอ เพราะเราคิดไม่ถึงและไม่เคยคิดมาก่อน คนธรรมดาย่อมเข้าใจและเห็นความจริง เฉพาะชั้นนอกเท่านั้น เปรียบเสมือนบุรุษที่กำลังหลงไหลหญิงสาวร่างโสภานั้น ถ้าจะมีใครบอกเขาว่า นั่นไม่ใช่หญิงสาวนะให้ระวังตัว แต่เป็นนางยักษินี เขาย่อมไม่เชื่อเป็นธรรมดา เพราะอะไรท่านผู้ทรงพรต
นั่นสิ เพราะอะไรท่านสากยบุตร
เพราะภาพที่เขาเห็นอยู่เฉพาะหน้า เป็นหญิงสาวอย่างชัดเจน ฉะนั้น การที่จะเห็นเป็นปรมัตถสัจจะ จึงเป็นการฝืนกระแสโลก เป็นการปฏิวัติทางความคิดความเชื่อความเห็น ซึ่งทำได้ยากยิ่ง แม้ในธรรมวินัยของพระบรมศาสดา ผู้ที่ฟังธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาจบแล้ว เห็นตามได้ทันที ย่อมเป็นผู้ที่มีปัญญาบารมีแก่กล้า ได้รับอบรมมาเต็มที่แล้วเปรียบเหมือนหัวฝีที่แก่รอบแล้ว พอมีอะไรมาสะกิดนิดหน่อยก็จะแตกออกทันที และผู้ที่จะเห็นปรมัตถสัจจะได้แจ่มแจ้ง ก็แสดงว่าได้บรรลุมรรคผลชั้นต้น เป็นพระโสดาบันแล้ว
ท่านสมณะ ข้าพเจ้าอยากสนทนากับท่านอีกนานๆแต่นี่ก็ดึกมากแล้ว บางทีท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ต้องการพักผ่อน ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอถามปัญหาสุดท้ายคือ เมื่อทราบแล้วว่า เหตุของทุกข์คือความไม่รู้ ความเห็นผิด ความหลงความอยาก การสร้างสรรค์ และความยึดถือดังกล่าวแล้วจะบำเพ็ญโยคะอะไร จึงจะสามารถกำจัดเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้ได้
วิธีการปฏิบัติในลัทธิของข้าพเจ้า เท่าที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้มีมาก แต่ถ้ากล่าวโดยย่นย่อมีหลักสำคัญเพียง3ประการ
อะไรบ้างท่านสมณะ
หลักสำคัญ3ประการมี อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา
ประการที่หนึ่ง อธิศีลสิกขาหมายถึงอะไร
หมายถึงการศึกษาปฏิบัติตามสิกขาบทวินัย ที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติไว้ จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ เพื่อเว้นจากความชั่วทั้งกายและทางวาจานั่นเอง
ประการที่สอง ที่เรียกว่า อธิจิตตสิกขานั่นแหละท่านสมณะ
อธิจิตตสิกขา ได้แก่การฝึกฝนอบรมจิต จนจิตใจสะอาดปราศจากนิวรณ์เครื่องเศร้าหมอง ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ควรแก่การงาน เปรียบเหมือนม้าพยศที่เขาฝึกดีแล้ว
ต่อไปประการที่สามเถอะท่านผู้ทรงศีล
ประการที่สามเรียกว่าอธิปัญญาสิกขา คือการอบรมปัญญาหรือแสงสว่างภายในให้เกิดขึ้นในใจ และน้อมนำเอาแสงสว่างนั้น ไปพิจารณาสภาพของสิ่งต่างๆ จนรู้ปรมัตถสัจจะของสิ่งนั้น เมื่อนั้นแหละ อวิชชา จะถูกปัญญากำจัดไปให้หมดสิ้น เมื่ออวิชชาหมดไป วิชาคือความรู้ก็เข้ามาแทน เมื่อความรู้จริงแล้วก็เกิดความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง เมื่อเข้าใจถูกก็ไม่หลง เมื่อไม่หลงก็ไม่อยาก เมื่อไม่อยากก็ไม่ต่อสู้ดิ้นรน ไม่ยึดถือ ปล่อยวางในสิ่งทั้งปวง เป็นอิสระเสรี มีแต่ความสงบสุขทุกเมื่อ
ท่านสมณะ เท่าที่ข้าพเจ้าได้ฟังท่านมา รู้สึกว่าการปฏิบัติแบบท่านไม่มีโยคะอันยิ่งยวด เป็นการทรมานร่างกายอย่างลัทธิเราเลย
ไม่มีหรอกท่านผู้ทรงพรต การบำเพ็ญตบะหรือโยคะทรมานร่างกายนั้น พระบรมศาสดาของเราเคยทรงปฏิบัติมาแล้วก่อนตรัสรู้ แต่แล้วก็ไม่เป็นผลอะไร เป็นการทรมานตนให้ลำบากเปล่าๆสังขารร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์ ตามปกติมันก็เจ็บปวดอยู่แล้วจะไปทำให้มันเจ็บปวดยิ่งขึ้นเพื่ออะไร ร่างกายนี้เป็นตัวผลซึ่งเกิดมาจากเหตุ มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ถึงเราจะทรมานมันให้ลำบากเพียงใด ก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ ถ้าจะทรมานต้องทรมานอวิชชาตัณหาอุปาทาน ซึ่งเป็นต้นเหตุจึงจะถูก เปรียบเหมือนเจ้าของวัวเห็นวัวผอมไป เพราะมีพยาธิอยู่ในท้อง เขาต้องการให้พยาธิหาย และไปเฆี่ยนตีวัว ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่วัวจะตายเปล่าๆเท่านั้นเอง
ท่านสมณะ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ เกี่ยวกับลัทธิของท่านมามากพอดูทีเดียว รู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างจับใจข้าพเจ้าบ้าง แม้จะยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะนำไปไตร่ตรองดูให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีข้อใดที่ยังสงสัย พรุ่งนี้เช้าก่อนที่ท่านจะจากไป ข้าพเจ้าใครจะขอถามเพิ่มเติมอีก สำหรับคืนนี้ ข้าพเจ้าขอลากลับก่อน เชิญท่านพักผ่อนตามสบายเถอะ
หลังจากสัญญาสียมัทคณีจากไปแล้ว ก็เตรียมตัวจะพักผ่อนหลับนอน รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางเป็นกำลัง ปูผ้าอาบน้ำฝนลงที่พื้น เอาห่อผ้าทำเป็นหมอน คลี่สังกคาติออกคลุมกาย นั่งเหยียดขาทั้งสองข้างออกไปข้างหน้า ใช้มือทั้งสองนวดเฟ้นขาทั้งสองข้าง แก้เมื่อยขบ แสงประทีปเนยใส ส่องสว่างวอมแวม ฝาผนังขรุขระด้วยดินเหนียวผสมฟางฉาบด้วยมูลโค สะท้อนแสงเป็นเงาดำ บรรยากาศเงียบสงัดวังเวง นานๆจะมีเสียงสายลมยามดึกพัดใบมะม่วงสู้ซ่าอยู่ข้างบน ในยามเช่นนี้ อดหวนคิดถึงความหลังซะไม่ได้ แต่ไม่ได้ทำให้สบายใจขึ้นเลย กลับทำให้จิตใจเศร้าหมองลงไปอีก พยายามระงับจิต ไม่คิดถึงอารมณ์อื่น อะไรหล่น โอ้งู